กับข้าว ยี่สิบ ทำไมขาย ยี่สิบ
เศรษฐกิจอะเนาะ
เออครับผม
เออเราก็พออยู่ได้ก็เอาละ
มีกำไรเหรอ
มีมีครับมันแต่น้อยเออมันต้องขายให้หมดอะ
มีเหรอ แต่น้อย อ๋อครับ
เออถ้าขายหมดมีกำไรถ้าขายไม่หมดมันก็จมทุนบางครั้ง เออแต่ช่วงนี้มันคล้ายๆของยี่สิบเนาะมันมันก็หมดทุกวันตอนแรกอะผมผมขายอยู่อยู่ตรงหน้าเซเว่นเนาะตอนก่อนที่ผมขายสามสิบแล้วพอมาตอนหลังผมมาคิดคิดมีแฟนเขาก็ว่าว่า เราขายยี่สิบกันดีกว่า
อืม
เออมันก็อยู่ได้เออแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ซื้อกินได้ก็เลย ตกลงเอาลองลองขายกันดูแรกๆมันก็กำไรไม่ค่อยมีเนาะ
ครับ
แรกๆเลยเพราะเราก็ไม่รู้แหล่งที่จะซื้อของที่มันมาทำอะไรอย่างเงี้ยทำทำไปเราก็พอจะรู้ว่าอ่าตรงไหนมันถูกผักก่อนสมัยก่อนก็ซื้อทิ้งกิโลสองโลเอ่อตอนนี้ยกถุงต้นทุนมันก็จะต่ำลงครับมันก็พออยู่ได้
อ่าอ่าอ่า ก็พอสามารถขาย ยี่สิบ ได้
ใช่ครับ
แต่ ยี่สิบ ต้องอาศัยขายให้หมดขายขายให้ไวขายให้เยอะ
ขายหมด ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะอยู่ได้
เออพอคนรู้รู้ว่าเราเราขายอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
ครับ
มาเข้ามาเข้าเขาก็มากันเพราะเราขายแค่ยี่สิบบาท
อ๋อ